ข้อความจาก The Team มันเป็นสิทธิ์ที่มีมาแต่กำเนิดของคุณที่จะตื่นรู้ขึ้นมา เรามีคลื่นความถี่อันหนึ่งที่กำลังเปิดกว้างสำหรับคุณอยู่ มันเปิดกว้างสำหรับคุณอยู่เสมอ มันเปิดกว้างสำหรับคุณโดยตลอด มันเปิดกว้างสำหรับคุณตลอดไปด้วย แต่คุณก็คือผู้ที่จะตัดสินใจว่าจะรับเอามันมามากน้อยแค่ไหน หรือจะเชื่อมต่อกับมันหรือไม่ หรือจะตระหนักรู้ถึงมันหรือไม่ เราเป็นเสมือนเสียงดนตรีที่บรรเลงอย่างแผ่วเบาอยู่เบื้องหลังของคุณตลอดเวลา ดังนั้นบางครั้งคุณก็สามารถรับรู้ถึงมันได้ บางครั้งก็ไม่ เพราะว่าเมื่อใดที่คุณสั่นสะเทือนด้วยความสุข ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ด้วยความรัก ด้วยความเมตตากรุณา ข้อมูลข่าวสารจากเรา การมีตัวตนอยู่ของเรา ก็จะสามารถหลั่งไหลไปพร้อมๆกับคุณได้ในทุกๆโปรเจกต์ ทุกๆกิจกรรม ทุกๆมุมมองของคุณ ส่วนความกลัว ความวิตกกังวล การตัดสินชี้ถูกผิดนั้น จะปิดกั้นกระแสการไหลอันนี้ เราขอเชิญชวนให้คุณมาฝึกฝนการยินยอมให้ตัวเองหยุดกิจกรรมต่างๆลงสักครู่ หันมาอยู่ในความสงบสัก 2-3 นาที ในหลายๆ ครั้งต่อวัน เพราะเมื่อคุณฝึกฝนทำเช่นนี้แล้ว การใช้เครื่องมือง่ายๆอันนี้แล้ว มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณสามารถเข้าสู่ความสมดุลได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ซึ่งทำให้ร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และวิญญาณของคุณสอดประสานกลมกลืนกัน พวกเขาอยากจะขอสนับสนุนให้คุณและคนอื่นๆ จงรับฟังเสียงนำทางจากภายในของตนเอง จงหาเวลาเพื่อสงบนิ่งและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะถูกนำเสนอมาให้ มันเป็นสิทธิที่มีมาแต่กำเนิดของคุณที่จะตื่นรู้ขึ้นมาในภพชาตินี้ของคุณ คือภพชาติที่คุณจะต้องเคารพในความยิ่งใหญ่อลังการทั้งหมดของตัวเอง คือภพชาติที่คุณจะต้องเคารพในความเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติของตัวเองด้วย จงวางใจ จงให้ความเชื่อมั่นกับการดำรงอยู่ภายในตัวตนของตัวเอง ตอนนี้มนุษย์โลกกำลังทยอยกันตื่นขึ้นสู่ความเป็นตัวตนหลากมิติของตัวเอง ดังนั้นตอนนี้เขาจึงกำลังตระหนักรู้แล้วว่าสิ่งเร้าจากภายนอกทั้งหลายที่สังคมเป็นผู้จัดหามาให้นั้น คือสิ่งที่ทำให้เขาหลงทาง คือสิ่งที่จะมาควบคุมเขา ดังนั้นจงดึงตัวเองออกมาจากสิ่งยั่วยุเหล่านั้น สิ่งที่คอยจะทำให้คุณสิ้นเปลืองเวลาไปกับกิจกรรมต่างๆมากมาย แล้วจงยินยอมให้ตัวเองหลุดออกมาอยู่ในสถานที่ที่สงบเงียบ ที่ที่คุณจะสามารถได้ยินข้อความของเรา ต่อไปจากผู้แปลนะคะ เราในที่นี้หมายถึงผู้ที่อยู่ในฟากฝั่งโน้น หรือผู้ที่อยู่ในโลกของวิญญาณทั้งหลาย เช่นตัวตนที่สูงส่งกว่า หรือจิตวิญญาณ หรือจิตเดิมแท้ของเรา และทวยเทพต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จากผู้แปลค่ะ ในฐานะที่คุณเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่ง มีร่างกายเนื้อ แต่ข้างในของคุณก็ยังมีเงาสะท้อนของดวงดาว ของดวงจันทร์ ของดวงอาทิตย์อยู่ด้วย เพราะว่าคุณมีคุณสมบัติของกาแล็กซี่ มีเงาสะท้อนของกาแล็กซี่ มีการเชื่อมประสานอยู่กับกาแล็กซี่ด้วย จงจำไว้ว่านี่คือเกมแห่งวิวัฒนาการ นี่คือเกมแห่งจิตสำนึกเกมหนึ่ง มันคือเกมที่ยินยอมให้คุณมีประสบการณ์กับลายเซ็นทางพลังงานของตัวเองทั้งหมด มนุษย์โลกอย่างคุณก็เหมือนกับรูปธรรมชีวิตชั้นสูงที่ละเอียดอ่อน มีระดับวิวัฒนาการทางด้านจิตสำนึก ความตระหนักรู้สูงมากๆแล้ว ซึ่งความตระหนักรู้จิตสำนึกที่สูงสูงนี้สามารถถูกออกแบบได้ คุณก็คือศูนย์รวมของข้อมูลข่าวสารที่กำลังรับรู้ และรู้สึกถึงจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ คุณกำลังมีการขยายตัวออกไปจากจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บนดาวเคราะห์โลกของคุณนี้ มันจะมีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและรุนแรงของกระแสพลังงานเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุด และมีสติสัมปชัญญะมากที่สุดสำหรับการรับมือกับพลังงานอันเหลือเชื่อเหล่านี้คือ การกล้าที่จะเชื่อมั่นในกระแสการไหลของพลังงานเหล่านี้ แล้วให้ตัวเอง การยินยอมให้ตัวเองหลั่งไหลไปตามกระแสการไหลของมัน คล้อยตามการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่เกิดขึ้น จงวางใจในความเชื่อมั่นนี้ จงดำรงอยู่ภายในตัวตนของตัวเอง หมายถึงมีสติไว้ที่จักระหัวใจของตัวเองจากผู้แปลนะคะ ที่เป็นที่ที่จะนำพาความยืดหยุ่นมาสู่คุณได้ในทุกสถานการณ์ จงฝึกฝนแผ่กระแสพลังงานแห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกขอบคุณออกมาสู่ทุกๆประสบการณ์ของคุณที่กำลังประสบอยู่ จงรู้ว่าจุดที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดสำหรับการตระหนักรู้ของคุณก็คือจุดที่คุณอยู่ในความสงบ พลังงานที่กำลังไหลบ่าลงมาเอิบอาบดาวเคราะห์โลกในขณะนี้ เป็นพลังงานที่มาจากอาณาจักรที่อยู่เบื้องบนทั้งหลาย เป็นพลังงานที่มาจากรูปธรรมชีวิตแห่งความรักและแสงสว่างทั้งหลายอีกด้วย ซึ่งพลังงานเหล่านี้กำลังทำงานร่วมกับพลังงานที่ชาวโลกจำนวนหนึ่ง สามารถยกระดับความสั่นสะเทือนของสนามพลังงานของตัวเองขึ้นมาได้แล้ว เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์โลกแห่งดวงดาวเหล่านี้ แผ่คลื่นพลังงานแห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกขอบคุณออกมา คลื่นพลังงานเหล่านี้ก็จะไปผสานรวมกับพลังงานของแมทริกซ์แห่งภาพ3มิติ ไปทำให้คลื่นความถี่ของแมทริกซ์ที่ว่านี้ทั้งแมทริกซ์สูงขึ้นตามไปด้วย เมื่อใดที่ผู้ที่ตกอยู่ในความมืดมิดทั้งหลาย สามารถโอบกอดเอาความสุขความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกขอบคุณไว้ได้แล้ว โลกแห่งความเป็นจริงของเขาก็จะถูกยกระดับขึ้นอย่างมาก ส่วนการต่อต้านสิ่งใดๆนั้นก็คือการไปทำให้สิ่งนั้นๆมันคงอยู่ต่อไป เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วการไปต่อต้านสิ่งใดๆนั้น ก็คือการไปทำให้สิ่งนั้นๆมันมีกำลังกล้าแข็งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไปต่อต้านสิ่งใด ไปแสดงออกซึ่งการต่อต้านที่ว่านั้น อยู่ในคลื่นความถี่ของพลังงานแห่งการต่อต้านอันนั้นแล้ว ก็เท่ากับว่าเรากำลังมอบพลังงานของตัวเองให้กับสิ่งที่เรากำลังต่อต้านนั้นอยู่ ให้มันมีพลังงานมากขึ้นไปอีก ดังนั้นลูกตุ้มแห่งพลังงานก็จะเหวี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งของความเป็นขั้ว ดังนั้นเป้าหมายของเราก็คือ การทำใจให้เป็นกลางอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่เหวี่ยงไปทางซ้ายหรือทางขวาเลย เพราะว่าเรารู้แล้วว่าความเป็นขั้วมันมีอยู่ เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันมีทั้งด้านบวกและด้านลบอยู่ แต่จงรู้เอาไว้ด้วยว่าจุดที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดสำหรับความตระหนักรู้ของคุณก็คือ จุดที่คุณอยู่ในความสงบณจุดศูนย์กลางของความเป็นตัวตนของคุณเอง ก็คือจักระหัวใจของตัวเองนะคะ จากผู้แปล เพราะว่าณจุดศูนย์กลางนี้ ณสถานที่แห่งความสงบอย่างสมบูรณ์แบบนี้ จะมีคลื่นและความสั่นสะเทือนของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกขอบคุณอันบริสุทธิ์ของคุณเองสถิตอยู่ ก็จบแล้วนะคะ เป็นข้อความจาก The Team ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ